ปลับไขว่วะ
ก็ในขณะที่สนทนา ก็นี่หรือว่าเวลานั้น สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
หวัดดีครับน้อง นี่ไม่ทราบว่าน้องนี่มาแต่ประไหน
อะไรครับ
ผมอยากทราบว่าน้องนี่มาแต่ประไหน มาแต่ประตีนหรือมาแต่ประหัวนอน
อะไร ผมฟังไม่เข้าใจเลย
ว่าแหลงให้ดี ที่นุ้ยฟังแลก่อน เขาแหลงพันพรือแล้วค่อยตอบคำถามตามที่เขาแหลงให้ชัดเจน ว่าพี่ถามว่าน้องนี่มาแต่ประไหน
อ๋อ มาจากข้างหลังครับ จะไปข้างหน้าครับ
อ๋อ แล้วครับ
ว่าหน้าตาน้องนี่มันคุ้นๆ เหลือเกิน
อ๋อ นึกว่าใครกันแล้ว ผู้ช่วยพนม มันจริงอันนี้ ต้องใช้เอารางวัลไหม ขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยพนมครับ ส่งรางวัลมาแล้ว 100 บาท ขอให้กลับไปสู่ท่านผู้ช่วยพนม 100 ล้าน 100 ล้าน มาท่าน ตอนนี้ผู้ช่วยพนมทำเป็นตัวอย่างแล้ว มึงแลที่ว่าผู้ช่วยตาหวานเนี่ยเอาตัวอย่างบ้างไหม <laughs> หนุกจริงมึงก็ดี นี่ไม่ทราบว่าน้องเป็นใครมาแต่ไหนครับ ผมเองไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
ผมคือเจ้าฟ้าชายไพรัตครับ
นี่คือเจ้าฟ้าชายไพรัต
ถูกต้องครับ
โอ้ กราบถวายบังคมพะยะค่ะ เกล้ากระหม่อมนายเท่งไม่นึกไม่ฝันว่าเจ้าฟ้าชายไพรัตเดินทางมาถึงนี้ ขอกราบถวายบังคม ไอ้หนูนุ้ย นี่คือเจ้าฟ้าชายไพรัต นี่ ข้าพเจ้านายหนูนุ้ยก็กราบถวายบัง บังไรแหละเท่ง
บังไรก็ถวาย
ข้าพเจ้านายหนูนุ้ยก็กราบถวายบังสกุลพะยะค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะครับ ผมเข้าใจพวกพี่ พวกพี่คือชาวบ้านธรรมดา พูดราชาศัพท์ไม่ได้หรอกนะ ให้เรียกผมปกตินั่นแหละ พี่ชื่ออะไรอะ
ผมหนูนุ้ยครับ
แล้วคนหลังชื่ออะไรอะ
ผมชื่อเท่งครับ
ชื่อพี่นุ้ยก็พี่เท่ง
ถูกต้องครับองค์ชาย
เรียกผมธรรมดาว่าน้องไพรัตก็แล้วกัน ผมจะเรียกพี่ทั้งสองว่าพี่นุ้ยแล้วก็พี่เท่ง
อ๋อ มาท่าน แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้เจ้าชายเดินทางไปไหนไม่ทราบครับ
ผมอยากดูดวงครับ
นี่หมายความว่าน้ององค์ชายอยากจะแลดวง
ถูกต้องครับ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรอะ
ตรงนี้ก็เรียกหมู่บ้านท่าโพธิ์ครับ
หมู่บ้านท่าโพธิ์นี่พอจะมีหมอดูเก่งๆ บ้างไหมพี่นุ้ย
ยังอยู่คนหนึ่งครับ หมอดูแลแม่นมากครับ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อลุงไกลครับ
ลุงไกล
ครับ ลุงไกลอันยังลูกสาวอยู่คน ชื่อน้องนี หว่างนี้เป็นคู่หมั้นผม
คู่หมั้นพี่นุ้ยด้วย
ครับ คู่หมั้นผม
น้องนีน้อย
น้องนีลูกสาวลุงไกลอันนี้คู่หมั้นกู หมั้นไว้นานแล้วไหม หมั้นไว้หลายปีแล้ว หมั้นกับแหวนเพชร ไม่ กูหมั้นกับแหวนพบ หนุกจริงคิดว่า
ถ้าอย่างนั้นพาผมไปดูดวงบ้านลุงไกรได้ไหมพี่นุ้ย
ได้ครับ เดี๋ยวพี่พาไปเอง แต่ว่าเนี่ยพาน้องบ่าวผมไปกัน เดี๋ยวมันไม่ได้อยู่กับใครแล้ว
ใครอะ
ไอ้หนูเหนื่อยครับ
ได้เลยครับ ถ้างั้นเดินทางแล้วกัน ไปดูดวงบ้านลุงไกรดีกว่าครับ
เดินทางครับ
งอนนายไพรัตชวนเท่งนุ้ย ตอนนี้ดีว่าคุยกันมา
ใครแล้วอาจารย์เท่ง
องค์ชายไพรัต
นี่องค์ชายเหรอ เออ หวัดดีครับองค์ชาย
หวัดดีครับ ชื่ออะไรครับ
ผมนายหนูเหนื่อยครับ เนี่ยครับน้องบ่าวผมพาไปกัน
ได้ครับ หวัดดีครับพี่เหนื่อย
หวัดดีครับ
ว่านายไพรัตชวนเท่งนุ้ยคุยกันมา บุกพนาข้ามโคตรเกิน งอนี่เรียกว่าเนินดงใหญ่ ว่าจะตั้งทั้งสี่ชายไว้ในสายไพร ยกจากไม้ขึ้นบำเรอ ก็นำเสนอกับแคว้นแคว้น ก็ยกจากไม้ขึ้นบำเรอ ก็แล้วจะมานำเสนอกับแคว้นแคว้น